กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ต้องขอบคุณทุกๆคนที่รูทมากๆเลยครับ ดีเจเซตวันนี้ ผมอยากบอกว่าเป็น หนึ่งในเซตที่ผมชอบที่สุดในชีวิตของผมเลยทีเดียว ทุกคนมันมาก คนเยอะมาก คนน่าจะแบบ 6-7 พันคนนะผมว่า สนุกมากๆครับ ก็กลับมาอาบน้ำเรียบร้อย เตรียมตัวนอน พรุ่งนี้ต้องบินไปหาดใหญ่ครับ ไฟล์บ่ายโมง รู้สึกประสาทยังตื่นอยู่เลย ยังไม่รู้ถ้าหลับตอนนี้จะหลับหรือเปล่า แต่ว่าร่างกายเหนื่อยมากๆเลยฮะ นอนไม่พอพรุ่งนี้ไม่มีเสียงร้องเพลงนะ ถ้ามีโอกาสหน้าถ้าเกิดใคร ชอบ ปาร์ตี้ใครชอบเพลงแบบ อิเล็กทรอนิกส์ ก็อยากให้ไปนะครับ เพราะว่า อย่างงานวันนี้ถ้าเกิดใครพลาดผมว่าเสียดายมาก หนุกมากเลย ถ้ายังไงมีโอกาสหน้าหวังว่าเราคงได้เจอกันนะครับ ใครอยากติดตามว่า คิวที่ผมจะไปดีเจหรืองานผมมีเมื่อไหร่อย่างเงี้ยก็เข้าไปดูใน Facebook ผมได้นะครับ facebook.com/domepakornlamonline นะครับ มี ไปดูในหน้า อีเวนต์นะครับ จะมีคิวผมอยู่ พอแล้วพูดมากเกินแล้ว นอนแล้วฮะ คุณนายครับทุกคนครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ บายครับ